สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
บ่พ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ยังอยู่บ้านนอนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเช้าอยู่เลยอ้าว แม่นซะบ่ มื้อนี้ยังบ่ทันได้ออกเลี้ยงงัว จักหมอเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย
เมืองอะไรสาระ
บ่แนวไรสาระ สาระน่ารู้เหรอ โควิดก็เบาบางลงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยคนที่ว่าติดนะเพิ่นก็ออกมาแล้ว ออกมาจากศูนย์กักโตเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็กักโตอยู่เฮือน ก็เจ้าให้มากักโตอยู่เฮือนอีกสิบสี่วันเนาะ หมู่บ้านก็เริ่มสิเปิดแล้วแหละได้ยินข่าวอ่ะ มัดแมวว่าวันที่เศร้าสองเศร้าสอง มีวันที่เท่าไหร่เลยเฮ้ย ฮะ
สิบแปด
สิบแปดแล้วอ้ายพี่น้องวันที่เศร้าสองสิเปิดหมู่บ้านว่าสั่น เอาได้ยินมาเนาะ บัดที่นี่อยากไปไซก็สิได้ไปแล้วบัดที่นี่นะ พี่น้องเอ้ย บอกใครนะยันเมียพี่น้องเอ้ยดักกระเดียม
จักแม่นหยังเฮาบ่ฮู้มันหยัง
<laughs> ตีนเธอกะไข่ น้ำคั้นกิน เอายังใส่พี่น้องไฟหูกับเม่นบอกในเด้อเวลาแบบเขาไปเลี้ยงงัวเนี่ยพี่น้องน้ำบ้านเฮาน่ะเอิ้นน้ำคั้น น้ำคั้นกินโหลดไข่อึงลูกอึงลืงอยู่ คันไฟหูว่าเอายังใส่แล้วก็เม่นมาบอกในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาคือขาวแถววะ มาเถอะ
ขาวกา
<laughs> ข่อยขาวได้เฮ้ย
ขาวกานะ
โอ้ยเจ้าของเด้สันนะอย่ามาพี่เฮ้ยอย่ามาพี่
เออคอยบ่ได้ว่าค่อยขาว
อย่ามาพี่ยังลง
เป็นหยัง
อย่ามานี่
เลย
โอ้ย
เออ
อย่าเจอ อย่าสอกทื่น พี่น้อง ใครอยากเห็นเฮาตบเบาไข่กดหนึ่ง <laughs> ให้อยาก
ให้ให้ตัวแค่ตบสอง
โอ้เธอจะเธอจะตบฉันเหรอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย้
โอ ย
โอ้ย
คุยกับผู้สาว
เจ็บสาวจังเลย
ผู้สาวเสร็จมา ผู้สาวเสร็จมาหา เดี๋ยวให้นอนนอกมุ้งซะเลย เดี๋ยวสิให้เธอนอนนอกมุ้งพี่น้อง เธอคุยกับผู้สาว
ยังเฮิง
เอากระสิหลอกเคลื่อนไว้ ให้เธอไปนอนแชทกับผู้สาวอยู่นอก
อืมเบิดซื่อๆ อย่าเฮ็ดโอ้ย
<laughs> บอกใครดักกระเดียม เขาจะว่าคันคนดักกระเดียมน่ะ คนจักกะจี้นะบอกง่ายๆยันเมียเขาจะว่าอีหลีบ่เฮ้ย
โอ้ย
ไปยันเมียบ่
บ่เคยย้านดอกเกรงใจซื่อครับ
<laughs> อีหลีบ่เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
อีหลีบ่เฮ้ยวะเอออีหลีบ่บ่ได้ยันเมียบ่
บ่บ่ย้านเมีย เบิ่งเบิ่งโอ้ยอยู่ไผอยู่ลาวเลยนะ
ผัวเว้าเถอะ <laughs> ผัวเว้าคำเดียวเท่านั้น บ่ ที่เหลือเมียบ่เบิด ติดติดติด
จักจัก ไอ้
มีความสุขพี่น้อง เอามึงนี่ขนาด <laughs> หมูบ่ได้เป็นหยัง
อืม
ขนาดนะ
เออ
หมูบ่ได้เป็นอิหยังเพิ่นนะซูนก็บ่ได้
อย่าโอ้ย ง่วง
เบิ่งผู้สาวใส่เสียนมา หน้าตาดีสมข่อยอยู่บ่
โอ้ย
งามสมข่อยอยู่บ่
ผู้สาว อย่านะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอ
โอ้ยจักสิสอนำมันหยังเด้ โอ้ย
สอบอ
เอาสิได้ปลดหนี้ครับ เว้ย
เฮ้ยอุ้ยจ
โอ้ยคนหนึง
ู เฮ้ยอุ้ยจู ตายบ่ ตายบ่ เฮ้ย สิมัดผมให้บ่าวใครพี่น้อง พี่น้อง บอกใครมีสองล้าน
อย่าเฮ็ดโอ้ย
ล้านแย่อีกต่างหาก
แนวเล่นบ่เดี๋ยวนี้นะว่า
ล้านแย่ ล้านแย่ จะมีสองล้านเลยล้านแย่บ่
แนวเล่นบ่เดี๋ยวนี้นะโอ้ยเอาแอ
บริชนตั้งแต่เขาโทรศัพท์ ไปเมื่อนาเลี้ยงงัว
ไปก่อนเนาะ
<laughs> ว้าว ช่างว่าแท้
เอาอะไรแล้ว
ตัวเสียยัง วะ ตัวเสียยังตัวยังทำไปก่อน
มีความสุขเลย
หมอเลยเด้อ
อยู่ไผอยู่มันเนี่ยนะ
หมอ
เนาะ โอ้ยมือนะเคยเอาเอ๊ะนะ ว่าเราสิว่าอะไรเนี่ยเลย
เย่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  หน้าขาวเลย บ่มีซิวจักตุ่ม ที่แท้นะพี่น้องเอ้ยมันตอบแสงไฟ มันตอบเสียงไฟ หลอดไฟมันสีขาว มันตอบเสียงมุ้งมันก็เลยแบบออกมาสภาพนี้ขนาดบอกไข่ดำๆยังเป็นสีนี้พี่น้องเอ้ย
เออใครแบบใครดำ
<laughs> มายอมหาว่าเจ้าของดำมาแทะกันดูเฮ้ยมาแทะกัน อยู่ <laughs> สีเดียวกัน นี่ ดำกับดำ คนกับยับยาง ขนาดบอกใครคนดำๆยังเป็นสีนี้พี่น้องเอ้ย ใส่แต่ผ้าปิดปากก็โหลดซิ้วขึ้นบ่ยอมลงเลย อดใจเราอีกนิดเดี๋ยวก็ไม่ได้ใส่แล้ว ปิดไว้ตลอดโหลด ซิ้วขึ้น ผู้สาวใส่แสนมานะเฮ้ย ผู้สาวกระเทยบ่ บ่บ่
ไปก็เอามาแล้วนะ
ผู้สาวกระเทย ผู้สาวกระเทยแสนมาพี่น้อง จัดการบอกใครสักครู่